สวัสดีครับชาวปีศาจแดง หลังจากจบเกมพรีซีซั่นกับอาร์เซนอล เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ได้รับคำชมมากเป็นพิเศษคงจะหนีไม่พ้น ค็อบบี้ ไมนู เพราะสิ่งที่เด็กหนุ่มคนนี้แสดงให้เห็นในสนามนั้น มันช่างดีเหลือเกิน ดูเพลินตาและเล่นกันได้อย่างเข้าขากับบรรดารุ่นพี่ในทีม โดยไม่ทำตัวเป็นจุดอ่อน อาจจะโดดเด่นเลยด้วยซ้ำ แสดงให้เห็นถึงคลาสบอลที่ดีมากๆเทนฮากดูจะชื่นชอบ ค็อบบี้ ไมนูเป็นพิเศษ ดูได้จากการให้โอกาสมากกว่าดาวรุ่งคนอื่นๆในทีม มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าเทนฮากจะไม่ปล่อยเด็กคนนี้ออกไปเล่นแบบยืมตัว และจะเก็บไว้ใช้งานเองในซีซั่นหน้า และดูจากผลงานล่าสุดในเกมนี้แล้วเชื่อว่ามีโอกาสที่เด็กหนุ่มคนนี้จะได้ขึ้นมาอยู่กับทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัว เหมือนกับอาเรคันโดรกานาโชที่ขึ้นมาแล้วก่อนหน้านี้เทนฮากตั้งกำแพงไว้สูงสำหรับดาวรุ่งที่จะขึ้นมา แต่ก็ถือเป็นเรื่องดี เพราะว่าดาวรุ่งจะได้พัฒนาตัวเองเพื่อที่จะได้รับโอกาส พูดตามตรงเลยนะ ค็อบบี้เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม เขาแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นในเกมที่ยอดเยี่ยมออกมา ทุกคนเห็นถึงความสามารถของเขาที่เล่นกับบอลได้ดีแข็งแกร่ง เขาทำทั้งการป้องกันและเล่นเกมรุก เขายังเด็กมากๆ แต่พวกเราเห็นอนาคตที่สดใสสำหรับเขา หวังว่าเขาจะได้ลงสนามมากขึ้น บรูโน่พูดถึงค็อบบี้ ไมนูหลังจบเกมกับอาร์เซนอล ค็อบบี้เกิดที่สต็อกพอร์ต เริ่มต้นระดับเยาวชนที่ชีเดนแอนด์แกตลีก่อนที่จะเข้าร่วมศูนย์ฝึกเยาวชนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่ออายุได้ 9 ปี และเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกในเดือนพฤษภาคม 2022 และสามารถทำผลงานได้ดีในระดับเยาวชน จึงทำให้เขามีโอกาสได้ร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ในช่วงเดือนตุลาคม 2022 และมีชื่อติดทีมบ้าง แต่ยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามจนกระทั่งวันที่ 10 มกราคม 2023 ค็อบบี้ได้ประเดิมลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ในเกมลีกคัพโดยลงสนามเป็นตัวจริง พบกับชาลตันแอตเลติก และในปีเดียวกันวันที่ 19 กุมภาพันธ์ก็ได้ลงสนามเกมลีกนัดแรกด้วยการลงสนามมาเป็นตัวสำรองในเกมที่ชนะเลสเตอร์ซิตี้ 3-0 ค็อบบี้เป็นผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง สามารถเล่นได้ทั้งหมายเลข 6 และหมายเลข 8 จุดเด่นอีกอย่างคือการเลี้ยงผ่านคู่แข่งอย่างง่ายดาย โดยเขาชอบเลี้ยงกินตัวก่อนที่จะจ่ายบอลออกจากเท้า จะว่าไปสไตล์ก็แอบคล้ายกับปอล ป็อกบา อดีตนักเตะของแมนยู แต่จะเป็นป็อกบาในเวอร์ชั่นที่เล่นเกมรับได้ดีกว่า นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เทนฮากไม่ได้รีบร้อนเสริมทัพในตำแหน่งกองกลาง ถ้าค็อบบี้ยังรักษามาตรฐานและพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาอนาคต เชื่อว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะได้เป็นกำลังหลักของทีมอย่างแน่นอน และก็เชื่อเหลือเกินว่าเทนฮากจะมีวิธีเพื่อที่จะดึงศักยภาพของค็อบบี้ออกมาใช้งานได้ดีที่สุดอย่างแน่นอน สวัสดีครับ